สวัสดีครับ ผมธนาค้าร่มรวยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทำร่มตอนเดียวขนาด 21 นิ้วนะฮะ นี่ครับ พร้อมสกรีนโลโก้เท่าไหร่นะออม ฮะ 400 คัน สกรีน 4 จุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ร่มตอนเดียวขนาด 21 นิ้วนะฮะ ลายสก๊อตนะครับจำนวน 1,200 คัน ราคาส่งที่ 75 บาท ตัวนี้นะครับ อะไรเนี่ย สติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ หยิบมาให้พี่หน่อยนะฮะ ตัวนี้นะครับอยู่ที่คุณลูกค้านะครับ ได้โปรโมชั่นนะ พิมพ์สติ๊กเกอร์ให้ฟรีนะครับ ชื่อนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนะครับ ที่ระลึกงานฌาปนกิจศพนะครับ คุณแม่ประนอมนะครับ เทียนยานีนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่อุดหนุนเรา อันนี้ส่งไปที่ไหน บุรีรัมย์นะฮะ คุณลูกค้ามารับเองนะ
รถเหมาไป
รถเหมาไปนะ เหมาอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะฮะ 2,000 3,000 เนี่ยนะ รถเหมานะครับ อันนี้เหมาเราก็เหมาให้นะ พยายามที่จะให้ถูกที่สุดสำหรับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จำเป็นมากๆเลยนะ บางครั้งก็ลูกค้าก็แบบว่า โอ้โห ค่าขนส่งแพงนะ ผมพยายามหาให้ดีที่สุดเลยนะ จริงๆแล้วถูกที่สุดด้วยนะครับ เพราะบางทีขนส่งก็ทุบทำอะไรนะ อ๋อ อย่าเพิ่งไปนะ อะไรข้างในนะ โอเค นี่ครับ ตัวนี้นะ สี่จุดนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะไปส่งนะ เสร็จแล้วก็ส่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ห้องที่แจ้งไปนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะลงสกรีนมานะครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ